หวั่นเสี่ยงแพร่เชื้อ บุคลากรทางการแพทย์ เป็นกังวล แต้ว ณฐพรให้ข้อมูลผิด แม้ว่านางเอกชื่อดัง แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ จะออกมาโชว์ผลตรวจหาเชื้อโควิด-19 รอบล่าสุด หลังกักตัวครบ 14 วันว่าผลเป็นลบ ซึ่งหมายถึงว่าไม่พบเชื้อ โดยนางเอกสาวยังไลฟ์ผ่านไอจีพร้อมกับผู้จัดการส่วนตัว ประกาศพร้อมไปทำงานวันพรุ่งนี้ 3 กุมภาพันธ์ 64 แล้วแต่ดูเหมือนในโลกทวิตเตอร์ยังคงถกเถียงกันเกี่ยวกับดราม่าก่อนหน้านี้ ประเด็นที่สาวแต้วออกมาตรวจหาเชื้อหลังกักตัวได้เพียง 11 วัน โดยมีการแวะซื้อกาแฟและถ่ายรูป โดยไม่ได้สวมแมส ซึ่งนางเอกสาวได้ออกมาชี้แจงไปแล้วว่าจากการกระทำดังกล่าว เป็นเพราะแต้วได้มีการปรึกษาแพทย์ก่อนการเริ่มการกักตัว ซึ่งแพทย์ได้ให้ข้อมูลว่าผลตรวจหลัง 7 วัน หากเป็นลบค่อนข้างเชื่อถือได้มากเนื่องจากเชื้อในระยะหลังมีการฟักตัวเร็วขึ้น แต่เพื่อความมั่นใจและแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม ก็ควรกักตัวให้ครบ 14 วันตามกำหนด ด้วยเหตุนี้จึงทำให้แต้วเกิดความหละหลวมในการปฏิบัติเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อตามคำแนะนำ เพราะผลตรวจล่าสุดของตัวเอง หลังกักตัวจนครบ 7 วันเป็นลบจนอาจก่อให้เกิดความกังวลกับสังคมและบุคคลบางท่าน อย่างไรก็ตาม แต้วจึงขอใช้พื้นที่นี้ในการออกมาขอโทษกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ หากแต้วทำให้เกิดความเสียหายจากการกระทำดังกล่าว ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ตาม อย่างน้อย แต้วเองควรปฏิบัติตัวให้เป็นตัวอย่างที่เหมาะสมและถูกต้องตามหลักการที่สุดเท่าที่จะทำได้ หลังจากนี้แต้วจะระมัดระวังควบคุมตัวอยู่ในขั้นตอนการกักตัวอย่างเคร่งครัดจนครบ 14 วัน และจะคอยแจ้งผลการตรวจผ่านช่องทางนี้ และจะตรวจอีกทีหลังเวลาผ่านไปเกิน 14 วัน เพื่อยืนยันผลให้ชัดเจนค่ะ ทั้งนี้ได้มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่ง ซึ่งอ้างตัวเป็นบุคลากรทางการแพทย์ ได้ทวิตข้อความแสดงความกังวลถึงสิ่งที่สาวแต้วให้ข้อมูลว่าในฐานะหนึ่งในบุคลากรทางการแพทย์ ขอกังวลกับการให้ข้อมูลที่ผิดของคุณแต้ว ตามกรอบสีแดง ตามเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกระยะเวลาฟักตัวของเชื้อเฉลี่ยอยู่ที่ 5-6 วัน และอาจยาวนานจนถึง 14 วัน การที่ผลเป็นลบหลังกักตัว 7 วัน ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะไม่ติดเชื้อ และจะละหลวมในการกักตัวไม่ได้แต้ว ณฐพร นอกจากนี้ยังมีบุคคลที่อ้างตัวเป็นผู้ที่ตรวจแลบโควิด ทวิตข้อความถึงประเด็นดังกล่าวว่า อยากบอกคุณแต้วจากใจ คนที่ตรวจแลบโควิด การระบาดรอบที่ 2 นี้ การฟักตัวของเชื้อนานกว่ารอบแรกนะคะ ล่าสุดเคสที่เราตรวจเจอคือสามีของคนที่ติดเชื้อ พบในวันที่ 14 เลยค่ะ ไม่ทราบว่าหมอจากที่ไหนแจ้งล่ะคะ แต้ว ณฐพร โควิด-19 ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด